สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัลกาแทง
และผู้ประกอบการวันนี้มาพร้อมกับแอปพลิเคชัน ที่จะทำให้โลกการเลี้ยงปลาต้องตะลึง
สวัสดีครับ พวกเรามาจากบริษัท TIFFish นะครับ เรามองเห็นว่าคนที่ต้องการซื้อปลาสวยงาม หาได้ยากนะครับ หรือร้านที่มีแต่หน้าร้านและโปรโมทร้านไม่เก่งนะครับ เราจึงดึงดูดลูกค้าได้ไม่มากพอนะครับ เราเลยสร้างแอปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อรวบรวมปลาสวยงามและไม้น้ำต่างๆ ไว้ที่นี่นะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาแอปของเรานะครับ โดยนี่นะครับเราจะมีโลโก้ รูปแบบหน้าต่างการซื้อขาย และหน้าต่างเอาไว้คุยกับแอดมินนะครับผมสำหรับการติดต่อที่มีปัญหา
แอปของเรานะครับจะช่วยให้ผู้ซื้อประหยัดเวลาในการเลือกซื้อปลาสวยงามและพันธุ์ไม้น้ำสามารถหาเลือกซื้อสินค้าได้อย่างรวดเร็วและก่อนหรือหลังซื้อขาย ผู้ซื้อสามารถขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงสัตว์น้ำคอยดูแลอยู่เสมอ อีกทั้งเรายังมีบริการรับจัดตู้ปลาหรือให้คำแนะนำในการสร้างบ่อหรือทำฟาร์มพันธุ์สัตว์น้ำคอยให้บริการในแอปของเรา
บริการของเราได้เพิ่มช่องทางของกลุ่มผู้ขายจึงสามารถเข้ามาเพิ่มช่องทางการขายกับทางเราได้ และเราให้บริการกลุ่มผู้ซื้อให้สามารถหาปลาได้ตามต้องการของผู้ซื้อ
แล้วคุณต้องการเงินลงทุนเท่าไหร่ครับ แลกกับหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์
สำหรับเงินลงทุนที่เราต้องการนะครับ เก้าแสน บาทแลกกับหุ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยเราจะจ้างนะครับ Digital Agency นะครับมาทำแอปพลิเคชันออนไลน์นะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ พื้นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ สองหมื่นห้าพัน ต่อเดือน ค่าพัฒนาระบบ สามแสน บาทต่อปีนะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับผม และมีต้นทุนโปรโมทสินค้าค่าโฆษณานะครับ ประมาณ ห้าพัน บาทต่อครั้งนะครับผม ต้นทุนค่าแรงแอดมิน สองหมื่น บาทต่อเดือนครับผม
รายได้หลักของคุณนี่คือมาจากช่องทางไหนครับ
รายได้ของเรามาจากการเก็บค่าบริการจากการเปิดหน้าร้านค้าบนเว็บไซต์ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และการรับโฆษณาจากแบรนด์ผลิตภัณฑ์หรือจากการโปรโมทร้านค้าของผู้ขาย คิดเป็นเงินรายครั้งขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่โปรโมท คิดเป็น สาม วัน สามร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ด วัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สิบห้า วัน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบ วัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
สำหรับกลุ่ม TIFFish นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชม